โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกับผม Red Ruby เลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปที่ชื่อว่า ไปพัทยาที่ที่สอง นะครับ นะ ซึ่งที่ที่สองเนี่ยไม่ใช่ที่ที่ไหนนะครับ แต่เป็นที่อยู่พัทยาเป็น ที่เดียวกับอยู่เขาใหญ่เลย แต่ว่าแค่ เปลี่ยนที่เฉยๆนะคะ แต่เราจะเข้าลิฟต์กันเลย นี่คือลิฟต์นะ ครับ
Going down.
ทำไมถึงเปลี่ยนชุดเร็วก็ต้องไปวิ่งนะคะทุกคน
Doors closing.
วิ่งที่โรงแรมเหรอ ใช่ ปกติผมจะวิ่งที่ว่าไปส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนวิ่งที่โรงแรมไม่ค่อยมี แต่ว่าก็จะวิ่ง อาจจะวิ่งอยู่นะครับทุกคนนะ
First floor.
นะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับ
Doors opening.
เราจะไปกันเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง วิ่ง อ่ะ
Doors
วิ่ง ทุกคนครับ ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวขอ ตอนนี้ก็ เอ่อ ยี่สิบสามองศานะครับ ซึ่งหนาวมากๆเลย พัทยานี่หนาวมากเลยนะทุกคน โห ลมแรงมาก แล้วดูคลื่นน้ำทุกคน ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ทะเลนะ แต่ว่าตรงนี้มันคืออ่าวไทยนะครับทุกคนนะ ตรงนี้นะผมอยู่ริม โอ้โห โอ๊ย อยู่ริมมหาสมุทรนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นอ่าวไทย ซึ่ง ถ้าเรา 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 ไปอีกฝั่งฟากหนึ่งก็จะเป็นอีกประเทศหนึ่งแล้วนะคะทุกคนนะ อืม ก็ถ่ายเทพลังงานด้วยการเดินบนดินนะครับ นะ เดินบนทราย เดินบนทรายไม่ใช่เดินบนดิน เออนะครับ นั่นแหละทุกคน ก็ดีไปอีกแบบนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเซเว่นกันเลยครับ ไป โอ๊ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตักข้าวกันเลยนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็คืออาหารยามเช้านะครับ แต่มันก็ไม่เช้าแล้วเนาะ เริ่มเที่ยงแล้ว นี่มันก็น่ากินมากเลยนะทุกคนเห็นไหม แต่ละอย่างนะกินมาก เดี๋ยวเราขอเลือกอาหารแล้วก็ไปกันเลยนะ เดี๋ยวแล้วเราก็ไปกินกันเลยนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้าง นี่ครับทุกคนเราก็ได้ไข่ต้มมานะ ไข่ต้ม และนี่ก็เป็น เอ่อ อะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นออมไรซ์มั้ง แต่มันนี้ก็เป็นข้าวผัดนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะครับ โอ้ควันขึ้นเต็มเลยทุกคน โอ้ อืม อืม ร้อน โอเค คลุกเคล้าเข้ากันแล้วเราจะกินกับข้าวผัดกัน อืม อันนี้เราค่อยกินนะทุกคนใส่อันนี้กัน จริงก่อนจะเอาไข่ลวกแล้วแต่ว่าไม่เอามันดิบ อืม อร่อยมากเลยใช้ได้ แล้วที่ต่อไปเนี่ยจะเป็นเขาอยู่เขาใหญ่แต่ก่อนอยู่เขาใหญ่นะเราจะไป ปราสาทสัจธรรมแล้วก็ไป เมืองน้ำแข็งกันเลย โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะครับโอเค
ถ้าเรากินทุกเมนูเลยนะก็สามสองพันนะ
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินไป เออไปกินไข่ต้มกัน
ค่าห้อง ค่าห้องห้าพันนะ
อืม
รวมค่าอาหารแล้ว หักค่าอาหารออกพัน สองพัน <chuckles> มันคุ้มตรงค่าอาหารจริงๆ มีกระทั่งเมนูเนื้อน้ำมันหอยอ่ะ ข้าวผัดทะเล ผัดสี่สหาย เขาจำได้ทุกเมนู <chuckles>
อิ่ม แต่เราสั่งไข่ ทุกคนแต่เราสั่งไข่กวนมาแล้วนะ ไข่กวนมาอีกอันหนึ่ง โอ้โหแล้ว ก็อร่อยนะทุกคน
กินกับหมูบาร์บีคิวลูก
เรามาลองกินกับหมูบาร์บีคิวกันเลยนะทุกคน ชิม
พ่อไปตักต้มยำกุ้งแม่น้ำมานะ
อืม อร่อยครับ กินด้วยกันคืออร่อยเลย โอเคแต่เรา เราจะ มากิน นี่ ซอสมะเขือเทศ มันจะเข้ากันหรือเปล่า
ยังไม่ได้ชิมพวกเค้กขนมเลยนะลูก
มันเข้าแบบ อืม
โอ้มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
จะอิ่มก่อนหรือเปล่าทุกคน
เออ ค่อยๆกิน
เปิดแป๊บๆหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูตรงของหวานมากันก่อนเลยไป ของหวานมาแล้ว <coughs> อืม
เจมากินน้ำเยอะเกินไป
อร่อยมากเลยนะคน อร่อยมากเลย
นี่ไงอยู่ด้าน
ตรงขอบของขนมปังมันไม่แข็งอะทุกคนมันนุ่ม ของหวานมาแล้ว <coughs> อืม
เจมากินน้ำเยอะเกินไป
อร่อยมากเลยนะคน อร่อยมากเลย
นี่ไงอยู่ด้าน
ตรงขอบของขนมปังมันไม่แข็งอะทุกคนมันนุ่ม โอเคนะครับ เรามาถึง Easy Card นะคะ เป็นที่ขับโกคาร์ทนั่นเองนะครับ นี่คือมาที่ที่กับโกคาร์ทขับกับพ่อนะทุกคน มามาขับ กันเลยนะครับ ไป
ไม่มีอ่ะ คนอย่างเดียวไปเบียดด้วย
ทุกคนครับเรามาถึงแล้วที่อยู่พัทยานั่นเอง เราเข้ามากันเลยนะครับซึ่งถ้าใครสงสัยว่าเราอยู่ห้องไหนเนี่ยเรายังไม่รู้นะ หรือทุกคนเนี่ยอาจจะไปกอได้ในนาทีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับทุกคน อาจจะไปกรอก็ได้เลยนะครับเดี๋ยว เราไปดูกันว่าห้องจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลย เราอยู่ห้องหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทุกคนเราจะไปกันเลยนี่คือห้องนะทุกคน สวยมากเลยอะ เป็นห้องแบบนี้ ทุกคนว้าว เวลาข้างนอกมัน ว้าวข้างนอก ถ้าจะอากาศดีมากเลยนะเดี๋ยวเราจะไปนอนข้างนอกให้ทุกคนดูกันเลย โอ้ย ข้างๆแข็งอยู่ อันนี้ของฟรีโรงแรมนะทุกคนหรือเปล่าไม่รู้ ลองชิม อันนี้นะทุกคนนะ อากาศดีมากเลยทุกคน อืม อร่อยมากเลยทุกคน นี่ทุกคนเราก็มานอนในอ่างน้ำให้ดูเลยนะทุกคน นั่งในอ่างน้ำให้ดูเลยนะทุกคน นี่วิวข้างนอกมันแบบนี้ นี่นะครับทุกคนวิวข้างนอกแต่เราจะอินเสิร์ตภาพห้องให้ดูเลยไป เส้นทางน้องคือเส้นทางที่เราจะไปกินข้าวนะทุกคน แน่นอนครับยังไงก็เว้ย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมากิน
สลัดปู
อ๋อสลัดปูนะครับ กินสลัดปูเลย อืม อืม อร่อยครับเปรี้ยวนิดนึง
อืม
แต่ก็พอกินได้
เผ็ดเผ็ดซ่าๆนิดนึง
จริงๆไม่เผ็ดเลยนะทุกคน
เอาอีกไหม
จริงๆไม่เผ็ดเลยนะทุกคนนะ
โอ้เหรอ
โอ๊ย มันก็เผ็ดแหละ
พ่อกินชาด้วยนะชาร้อน
แต่เผ็ดนิดนึง โอเคพิซซ่ามาแล้วเดี๋ยวเราจะมากินพิซซ่ากันนะครับ
ๆระวังเถอะ
อืม
เบาลูกพ่นออกมา
ห้อง ห้องห้องถูกสุดเท่าไหร่
อ้าร้อน
สามสี่พันอ่ะ แต่เนี้ยพอจองผ่าน Agoda มันก็จะมีค่าภาษีแต่มันก็มีโปรโมชั่นว่าจ่าย
โอ้โห โอ้โห อืม
เลยไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองลองถามที่ reception อ่ะ
อืม
ว่าถ้าถ้าเราโทรจองตรงอ่ะปกติมันเท่าไหร่
อืม อร่อยแต่ร้อน ตอนนี้นะครับเราก็ให้พ่อเนี่ยมันกำจัดน้ำสี
เจ๊เฉยค่ะ
เอ่อเทาๆอยู่นะทุกคนนะ แล้วเราก็จะลงอ่างกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสบู่ลงไปเลย โอเคพอแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจริงว่ากว่านี้อีกก็ได้นะ โอเคพอแล้วนะครับ เดี๋ยวฟองมันจะเยอะเกินไปนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีกันเลย ว้าวฟองเยอะมากเลยทุกคน ดูดิฟองเยอะมากเลยทุกคน เป็น bath soap นะครับเดี๋ยวนะ bath foam นะ นี่เราก็จะเทน้ำนะครับให้มันเข้ากัน จริงๆเพิ่มอีกก็ได้นะผมเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะเพราะน้ำเพราะว่าฟองมันไม่ทั่วถึง มีสักสอง อีกสักสามอันไปเลยครับ โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ เป็นแบดนิว ตอนนี้ตีน้ำนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตอาบน้ำก่อนแล้วพอกินข้าวเย็นเสร็จแล้วเราก็จะจัดจบเลยนะครับ โอเคไป
คลุกอะไรแล้วพ่อมันก็แค่ตัก
เดี๋ยวเรามาลองกินแป้ง
ชีสไม่ใช่แป้งลูก
อ๋อ
อืม
อืม อืมกลิ่นบัลซามิกโอเคเลย
อืม
เค็มๆนะ
เค็มๆเปรี้ยว
มันคือชีสเนี่ย
ๆอันนั้นฟักทองลูก ส่วนอันนี้เป็น
อืม
อันนี้
สเกลอ พ่อไปชิ้นหนึ่ง
มันเทศใช่ไหม
ตัวผมอยากได้ลองกินหอยเชลล์มากกว่านะ
อืมลองชิมเลยครับ
อย่างหวาน
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อ่ากินได้อ่ะ เอาเราก็มาสามคนคนละหนึ่งอัน
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินวุ้นเส้น อืม อร่อยมาก
เออมัน โอ้ กินข้าวนี้กินสเต็กก็อิ่มแล้วอ่ะ
อืม
อร่อยมากเลยทุกคน
พร้อมกับ honey toast ก็พอดีอ่ะพ่อช่วยกันกิน อันนี้แม่ก็จะกินเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะ ไปกิน honey toast กันเลยนะครับ ไป
ยัง
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินเนื้อแบบนี้กันนะครับ เนื้อที่เป็นแดงๆอย่างนี้เห็นไหมทุกคน เรามากินกันเลย อืม หนังเหนียวอยู่เหมือนกันนะทุกคน จริงๆแล้วเนื้อสีแดงไม่ได้เป็นเลือดนะครับ แต่มันเป็นโปรตีนตัวหนึ่ง ชื่อว่าไมโอโกลบิน ชื่ออ่านยากหน่อยนะ แต่โปรตีนตัวนี้เนี่ย เป็นโปรตีนที่มากับเนื้อสัตว์อยู่แล้ว และ โปรตีนตัวนี้เนี่ยทำให้เนื้อสัตว์เนี่ยกลายเป็นสีแดง ที่เนื้อพวกเนื้อไก่ เนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะสีแตกต่างกันเพราะว่าไมโอโกลบินเนี่ยมันอาจจะมีทั้งสีเข้มแล้วก็สีอ่อน แต่ถ้ามันไม่มีสีเข้มเลยมันก็จะเป็นสีของไมโอโกลบินด้วยนะครับ แต่ถ้าพูดผิดประการใดก็ ขอโทษอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าก็ ไป ดูมาจากใน YouTube นั่นแหละนะครับ ก็ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปกันเลยว่า เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย แต่ว่าเราก็คงจะได้ไปดู อี พี หน้าแล้วเนาะ เพราะว่า เราเนี่ยจะต้องตัดไปจบแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองชิม honey toast กันเลยนะครับทุกคน เริ่มจากป๊อกกี้ที่อยู่ใน honey toast ก่อนเลย เดี๋ยวลองชิมตรง
แต่ยังไงพ่อก็ต้องช่วยนะ
เอา
ไม่เป็นไรลูกกินไป
โอ้ยอิ่มอ่ะโอ้ยอิ่ม
อร่อยอ่ะ
อืมน้ำผึ้งกับ
เราจะมากินโทสต์กันเลยนะ
ไซรัป
อืม ใส่น้ำผึ้งแล้วกันนะลูก น้ำผึ้งนะ
คือเขาอะไม่ชอบกิน honey toast เพราะมันหยาบ เขาว่าชอบกินเป็นแพนเค้ก
เออแพนเค้กก็มีนะ
คือแพนเค้กมันกินไงเอ้า ไม่ใช่แพนเค้ก
เอาไม่รู้ว่าพ่ออยากกิน
โอเคนะครับเดี๋ยวเรา
ไม่เต็งอะอยากเด็กอยากกิน honey toast
มากินกันเลยโห
ลูกอะกินได้ทุกอย่าง
เอาเอานี้ออกช่วยออก
โอ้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 อืม ตักไม่ได้อะทุกคน ตักยากมากเลย โอเคได้ละ
ยังไม่กินไก่ติมสิ
อืม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
อือหือ
ขอบคุณครับ ลูกค้าต้องการเติมน้ำร้อนก็เรียกได้เลยนะครับ
ได้ครับ
อร่อยนะครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยมันไม่เหมือนกันไงพ่อ ความเข้มข้นอะ
นี่โอเคนะ
คือคือประเด็น
อร่อยมาก
ก็กินดูมันไม่
ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย
มันไม่ใช่เหมือนมันไม่ใช่ชา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
อืม